วันนี้นะครับผมจะพามาชมรถ Mitsubishi Strada สี่ ประตูเครื่องยนต์ดีเซล สองพันแปด นะครับ คันนี้ใครเอาไปใช้งานขับพาไปครอบครัวไปแคมปิ้งคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ไม่รู้จะเป็นเรื่องการพละกำลังในการใช้งานต่างๆ คันนี้ผ่านการทดสอบมาเรียบร้อย อันดับแรกผมจะพามาดูเรื่องบอดี้และสีสันคันนี้สีสันรอบคันถือว่าใช้ได้ แต่ก็จะมีผ่านการริ้วรอยมา ผ่านการใช้งานมาเป็นเรื่องปกติของรถอายุขนาดนี้งานทุกวันมาเริ่มต้นจากทางด้านกระจังหน้าเป็นของ Mitsu Strada นะครับยังอยู่ในสภาพเดิมไม่ว่าจะเป็นทางด้านไฟหน้ากันชนหน้าทุกอย่างกระโปรงแก้มข้างทุกจุดยังแนบสนิทไม่ผ่านอุบัติเหตุหนักแน่นอนคันนี้ไม่ผ่านการชนหนักมาได้ผ่านการตรวจสอบมาเรียบร้อยนะครับ ว่ารถไม่ผ่านอุบัติเหตุหนัก เพราะว่าถ้าเกิดรถผ่านอุบัติเหตุหนักจมน้ำพลิกคว่ำผมไม่เอาเข้าแน่นอน มาทางด้านคิ้วขอบลายทุกจุดของทางด้านข้างนะครับ เป็นคิ้วขอบโครเมียม เสริมเพื่อความสวยงามยังอยู่ครบทั้งสี่ล้อยังอยู่ครบทั้งรอบคันบอดี้ตัวถังคันนี้ได้บางเดิมประตูทั้งสี่บานเปิดปิดสนิทบอดี้สี่ประตูนั่งสบายพาครอบครัวไปเที่ยว เพิ่มเติมมาคันนี้เป็นรถยุค เก้าสิบ นะครับแต่งในสไตล์แบบตรงรุ่น เพิ่มความโดดเด่นด้วยล้อแม็กขอบ สิบแปด ก้านยก รัดด้วยยาง สองสามห้า ห้าศูนย์ สิบแปด ลงตัวพอดีกับตัวรถสายแคมปิ้งนะครับ คันนี้ได้เพิ่ม rack หลังคาเอาไว้ขนสัมภาระขนจักรยานเวลาไปเที่ยวพาครอบครัวไปเที่ยว พร้อมกับ roll bar เป็นของสแตนเลสไม่ขึ้นสนิมทุกจุดยังอยู่ในแบบสนิทและสวยงาม กระบะเพิ่มเติมก็คือใส่แม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยบอดี้รอบคันองค์ประกอบรอบคันนะครับคันนี้มีริ้วรอยผ่านการใช้งานมาตามอายุตามกาลเวลาแต่ได้บางได้เดิมมีแลกเกอร์ซีดบ้าง ลอกบ้างนะครับเป็นบางจุดสรุปเลยคือบอดี้และสีสันของ Mitsubishi Strada สี่ ประตูคันนี้นะครับได้บางทุกชิ้นเดิมทุกชิ้น เพียงแค่มีริ้วรอยผ่านการใช้งานมามีแลกเกอร์ลอกบ้างเป็นบางจุดเท่านั้นเอง ถ้าจุดนี้ถ้าเราไปเก็บสี ก็สวยงามแน่นอน แต่ถ้าไม่เก็บนะครับ ก็คือใช้งานได้ปกติผมการันตีเลยว่าเรื่องสีสันไม่มีอุปสรรคต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันแน่นอน ต่อที่ด้านห้องเครื่องยนต์นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันแปด ดีเซลนะครับ ได้ทั้งความ อึดถึกทนดูแลง่ายรักษาง่ายขึ้นเขาไต่เขาบอกได้เลยว่าคันนี้เดินทางไกลไม่มีปัญหาแน่นอนไม่กินข้าวลิง น้ำมันทุกจุดไม่รั่วไม่ซึมไม่หยดลงพื้นความร้อนปกตินิ่งๆ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลคันนี้ เสียงเครื่องเพราะมากให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับมาลองฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อนค่อยตัดสินใจ มาต่อที่ด้านภายในสำหรับทางด้านภายในคันนี้รถสายลุยไม่ต้องคุยเยอะนะครับ คอนโซลหน้าทุกจุดยังอยู่ในสภาพเดิมๆพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าขึ้นครบลงครบทั้งสี่บานระบบไฟทุกจุดใช้งานได้ปกติแอร์เย็นฉ่ำทั้งด้านหน้าและด้านหลังไม่ว่าจะเป็นเดินทางไกลนั่งสบายๆนะครับไม่ต้องเบียดกันมิตซูบิชิสตราด้าคันนี้เป็นสี่ประตูนั่งสบายเดินทางไกลผมบอกเลยเลยว่าหายห่วงใช้ในชีวิตประจำวันเอาไว้ท่องเที่ยวออกไปแคมปิ้งคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับทางด้านเบาะนะครับเป็นเบาะหุ้มหนัง อาจจะไม่ใช่จากโรงงานแต่หุ้มมาเพื่อความสวยงาม เรื่องการใช้งานเรื่องการใช้สอยต่างๆก็เพียงพอต่อการใช้งานกับรถสเปคนี้มาทางด้านเรื่องวิทยุนะครับเครื่องเสียงเปิดติดแต่ไม่ดังต้องไปจูนต้องไปไล่เอานะครับคันนี้ถ้าอยากจะฟังเพลงก็ต้องร้องเอาเองกระจกทุกบาน เป็นของเดิมจากมิตซูไม่ผ่านการชนไม่ผ่านอุบัติเหตุหนักเป็นของเดิมทุกชิ้นนะครับติดฟิล์มประหลอดเพื่อความสวยงามเพื่อความโดดเด่นมาต่อที่เรื่องระบบช่วงล่างในการใช้งานต่างๆคันนี้ผมได้ทดสอบมาแล้วนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นคันชักคันส่งลูกหมากกันโคลงบูทบนปีกล่างทุกอย่างนะครับยังแน่นๆหนึบๆใช้งานใช้ความเร็วปกติคัสซีทุกจุดไม่ตัดไม่ต่อไม่มีดามไม่ผุไม่เคยบรรทุกหนักคันนี้ผมการันตีเลยนะครับรถคันนี้ Mitsubishi Strada เครื่องยนต์ดีเซล สองพันแปด บอดี้ทั้งคันได้บางเดิมมีริ้วรอยมีสีมีตำหนิผ่านการใช้งานมาเป็นเรื่องปกติมีแลกเกอร์ลอกบ้างเป็นเรื่องธรรมดารถสายลุยก็ต้องเป็นทำนองนี้นะครับ องค์ประกอบรอบคันก็จะมีล้อแม็กที่จัดเพิ่มเติมมาแหลกหลังคา roll bar ต่างๆกันชนหลัง ทุกอย่างนะครับคันนี้ให้ทุกจุดไม่ถอดออกเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีคันนี้ ม้าไม่ดันควันไม่ไหลขับทางไกลใช้งานปกติแอร์เย็นฉ่ำเดินทางไกลได้ไปได้หลายคนเป็นรถแนวสายครอบครัวสายแคมปิ้งถ้าถูกใจในราคาคันนี้นะครับผมเปิดเลยว่า จัดโปรโมชั่นเพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทได้รถกระบะสี่ประตู เครื่องยนต์ดีเซลเอาไปใช้งานกันแบบยาวๆเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบทุกอย่างภาษีถูกต้องตามกฎหมายโอนได้ทุกขนส่งทั่วประเทศมาดูรถได้ที่พิษณุโลกหลังมอนอ ถูกใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมโทรเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หก สาม หนึ่ง สี่ หก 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 สามารถเอารถมาแลกเปลี่ยนแลกเทิร์นได้ จัดส่งได้ทั่วประเทศ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพาครอบครัวไปเที่ยวได้ทุกที่การันตีเครื่องยนต์ดีแน่นอนช่วงล่างดี ราคานี้นะครับอย่าคิดนาน ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ